เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพก็ได้จาริกมาเพื่อ สนทนาธรรมกับครูบาอาจารย์ที่ บ้านทุ่งข้าวหอม ซึ่งอยู่ที่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ คือ คนโบราณบอกว่า น้ำไม่ไหลมันก็จะเน่า อาหารไม่กินก็จะเน่าอะไรเงี้ย เรื่อง ที่รู้แล้วไม่เล่ามันก็จะลืม นะ เมื่อคืนก็ได้ พูดคุยกับ ครูบาอาจารย์ แลกเปลี่ยนข้อคิดข้อธรรมกันนะ ก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆที่อยากจะได้เอามา ฝากพวกเรา นะอย่างน้อยก็เป็นข้อคิด ติดใจเป็นข้อเตือนใจ นะ เป็น เนื้อหาในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เราก็คุยกันนะในเรื่องของ เอ่อ ชีวิตนะที่มันมีความหลากหลายนะอย่างเช่นทุ่งนาผืนนี้ นะ ทุ่งนาผืนนี้ เอ่อ ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันเพียงแต่อยู่ต่างอำเภอนะอยู่ใกล้ตัวเมืองหน่อยเพราะอำเภอแม่ริมนี่ก็อยู่ห่างจาก ตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณ เอ่อ ยี่สิบห้ากิโลเมตรนะ แต่ที่บนดอยอ่างขางนั้นเนี่ยอยู่ที่อำเภอฝาง นะอยู่บนยอดเขา นะอยู่บนยอดเขาแล้วอำเภอฝางอยู่บนยอดเขา สูงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะ แล้ว เอ่อ ลงมาจากยอดเขาเนี่ย นะจากดอยอ่างขางเนี่ยลงมาที่พื้นราบที่อำเภอฝางนี่ประมาณยี่สิบกิโลแล้วจากพื้นราบมาถึงตัวเมืองเชียงใหม่ ก็อีกประมาณถึงเอ่อหนึ่งร้อย สามสิบกิโลนะ แล้วก็ระยะทางก็ห่างกันแต่ว่าอยู่จังหวัดเดียวกันนะ แต่ภูมิภาคความรู้สึกก็แตกต่างกันนะ มันก่อนเป็นภูเขานะ เอ่อวันนี้เป็นทุ่งนา นะ แต่ ความเขียวนะของทุ่งนาในยามนี้ นะ ความสงบนิ่งของสายลมเพราะว่าอยู่พื้นราบเนี่ยสายลมไม่แรง ไม่หนาวเหมือนบนดอย นะแต่ก็หนาวเหมือนกันนะเชียงใหม่ก็ยังหนาวอยู่ นะ เมื่อคืนเราคุยกันเรื่อง บทบาทของชีวิตว่าชีวิตของมนุษย์นั้นเนี่ย มันก็เปรียบเหมือนแต่ละคนก็แสดงบทบาทกันไปในแต่ละคน นะในแต่ละครอบครัวในแต่ละสังคม นะ ในแต่ละประเทศ นะ ก็แสดงบทบาทกันไปนะ แต่บทบาทที่แบบ เอ่อสมควรได้รับตุ๊กตาทองก็คือบทบาทของความเป็นแม่ บทบาทของความเป็นแม่เพราะว่ามัน ความเป็นแม่สัญชาตญาณความเป็นแม่เนี่ย ดาราคนไหนก็แสดง ได้ไม่สมบทบาทเท่ากับแม่จริงๆอะนะเพราะว่าแม่จริงๆนั้น เอ่อ เสียสละจากใจจริงๆรักจากใจจริงๆที่ใจที่เป็นบริสุทธิ์นะ ความ รักลูกยิ่งกว่า ชีวิตตัวเองเนี่ย ไม่มี สิ่งใดจะมาเทียบได้กับความรักของแม่นะ พระองค์ถึงได้ทรงตรัสเนี่ยว่า เมตตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยปาริมานัง อุทังอโทติริยันจะอสัมภาทัง ซึ่งก็มีความหมายว่าขอให้มนุษย์นั้นเนี่ยพึงมีความรักต่อกันประดุจมารดาที่มีความรักต่อบุตร นะเพราะความรักของมารดานั้นเนี่ยเป็นความรักที่บริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน นะ เป็นรักที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจจากหัวจิตหัวใจนะรัก ลูกน้อยยิ่งกว่า ชีวิต ของตัวเองด้วยซ้ำ อย่างที่มีเรื่องเล่าว่า แม่คนหนึ่งพาลูกที่เป็นลูกโรคลมชัก ไป หาหมอเพราะว่าเด็กที่เป็นโรคลมชักเนี่ยพอชักแล้วก็จะกัดลิ้นตัวเอง นะ แต่พอดียังไม่ถึงมือหมอเลยนะลูกเกิดชักขึ้นมาก่อน แม่ก็หาเครื่องมือที่จะเอาใส่ปากลูกกันไม่ให้ลูกกัดลิ้น หาไม่ทัน สัญชาตญาณความเป็นแม่ก็เลยเอานิ้วของแม่สองสามนิ้วเนี่ยใส่เข้าไปในปากลูกแทนเลย ให้ลูกกัดนิ้ว ของแม่ แทนที่จะกัดลิ้น ของลูกเอง แม้แม่จะได้รับความเจ็บปวดแต่มันก็เป็นความเจ็บปวดที่ เป็นสุขปิติ อิ่มเอิบ ที่ตัวเองได้ปกป้อง ภยันตราย ที่จะได้เกิดขึ้นกับลูกของตัวเหล่านี้เป็นต้น หรือเรื่องเล่าที่ว่าเออผู้หญิงเก็บขยะแต่งตัวมอมแมมอุ้มลูกน้อยผ่านกองขยะ นะซึ่งมีกลิ่นเหม็น นะแทนที่ แม่คนนั้น จะเอามืออุดจมูกตัวเองกับ เอามืออุดจมูกลูก เพื่อไม่ให้ลูกได้รับ กลิ่นเหม็นนั้นนะเหล่านี้เป็นต้นนี่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ใช่เลยว่า ดาราที่แสดงมนุษย์ที่ดาราได้แสดงได้สมบทบาท ที่จะได้รับตุ๊กตาทองเนี่ยก็คือบทบาทของแม่ ที่ลูกทุกคนเนี่ยควรจะได้ ระลึกรู้ นะ รับรู้รับทราบนำตุ๊กตาทองนี้ใส่พานคุกเข่า ไปมอบให้กับแม่ แล้วก็กราบ แทบเท้า เห็น ลูกบางคนถึงกับล้างเท้าเอาอ่างน้ำเล็กๆเอาอ่างน้ำมากระมังมากระมังมาเอาน้ำอุ่นมานะ ให้แม่ เอาเท้าลงไปในน้ำอุ่นนั้นในอ่างน้ำอุ่นหรือกระมังน้ำอุ่นนั้นแล้วก็ ล้างเท้าแม่ แล้วก็ เอาผ้าแห้งวางข้างๆกระมังค่อยๆยกเท้าแม่ออกมาแล้วก็มาเช็ด อืมมันเป็นภาพที่ ที่งดงามอะเนาะ เป็นความเป็นภาพที่งดงามไม่ได้เสแสร้งทำ อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะนั้น ธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาตินะ ใจที่สวยงามนะ เราได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามก็คงเปรียบเหมือนกับใจที่สวยงาม ธรรมชาติที่มีความสงบนิ่งอย่างในยามเนี้ย ถ้าหากใจเราสงบได้แบบนี้ นิ่งได้แบบนี้มันก็จะเห็นความ ชัดเจนความงดงามของธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าจิตใจเรามีความ ขุ่นมัว เศร้าโศก หรือ โกรธแค้น ความรู้สึกเหล่านี้มันก็ ใจมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะมีแต่ความเล่าร้อน กุ้มอกกุ้มใจ อันนี้เป็นต้นเพราะนั้น นี่แหละคือรางวัลที่สมบทบาทของมนุษย์ คือรางวัลที่แม่แสดงต่อลูกเช่นเดียวกับ แม่พระโพธิ์ศพนะตามคติความเชื่อของคนโบราณว่า ข้าว นะที่เรารับประทานกันเนี่ย ข้าวสารที่เรารับประทานกันเนี่ย นะก็คือถึงแม้แต่ข้าวเหนียวก็ตามก็คือพระแม่โพธิ์ศพ ซึ่งได้ ยังชีพ ได้หล่อเลี้ยงชีวิต ของเราตั้งแต่เล็ก นะจนเติบใหญ่ หรือแม้แต่จนแก่ชราหรือจนถึงวาระสุดท้าย ของชีวิตไป นะ แต่เล็กแต่น้อยอาจจะได้ทานข้าวบดนะกับกล้วยน้ำว้า โตขึ้นหน่อยก็ทานข้าวเม็ด แต่พอแก่ตัวไป เคี้ยวไม่ไหวหรือเจ็บป่วยนะ ก็ต้องทาน เอ่อเป็น ข้าว ต้มเป็น โจ๊กหรือว่าเป็นอาหารเหลวอะไรเหล่านี้เป็นต้น ชีวิตก็เหมือนกันแหละนะ เหมือนกับเมล็ดข้าวก็ได้นะเรามองได้หลายอย่างหลายแบบ ต้นข้าวที่เห็นในขณะนี้เนี่ยสูงแค่ประมาณสัก แปดนิ้วหกนิ้วถึงแปดนิ้วนะแต่ว่าต้นข้าวที่สูงเต็มที่นี่ก็ ประมาณสัก สามสิบนิ้วสี่สิบนิ้วเลยที่ออกรวง เขาบอกว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย นะก็เหมือนรวงข้าวเนาะรวงข้าวที่แบบว่าข้าวเมล็ดพันธุ์ดีเม็ดใหญ่ดก รวงข้าวก็จะหนักหนักแล้วก็จะน้อมลงสู่ดินได้มากกว่าข้าวเมล็ดลีบ หรือว่าไม่สมบูรณ์หรือว่าให้ผลผลิตน้อย นะรวงก็จะไม่ น้อมเหมือนกับ อุปนิสัยของคนเราอ่ะที่ จะต้อง มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะซึ่งก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งนะการอ่อนน้อมถ่อมตนที่นี่เป็นธรรมชาติว่ามองไปลิบๆก็ยังมี ชาวสวนนะปลูก ผัก นะ ที่หลวงพี่ เดินทางผ่านมาก็มีพวกผักบุ้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะก็ยังมีเห็นมาเนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ยี่สิบห้ากิโลเมตร แต่ที่ดินละแวกนี้คงไม่ถูกอะนะ คงไม่ถูกอะอย่างน้อยก็วาละ หมื่นบาทอะไร่ก็ต้อง สามสี่ ล้านแหละเนาะ เพราะนั้น นี่คือความงดงามของธรรมชาติ นะที่หลวงพี่ไม่อยากให้ผ่านสายตาไป นะ ครูบาอาจารย์ของหลวงพี่ก็ส่งหลวงพี่มาให้มาอบรมนะมาพบครูบาอาจารย์มาปฏิสันถานมารับข้อหลักธรรม นะแล้วก็พยายามที่จะสนับสนุน นะให้หลวงพี่นั้นเนี่ยได้เป็น สาวกของพระพุทธเจ้าในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระพุทธองค์ นะเพื่อเป็นการจรรโลงพระศาสนา อีกประการหนึ่งก็คือการฟังธรรมก็เป็นบุญการแสดงธรรมก็เป็นบุญเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่า ท่านธนิตท่านไปเถอะท่านไปไป อาตมาจะเฝ้าวัดให้นะจะเฝ้าสำนักปฏิบัติให้ท่านไปศึกษานะ จาริกไป ดูตามธรรมชาติมีหลักธรรมอะไรที่ได้ประสบพบเห็นพบเจอก็ท่านก็ถ่ายทอด สดออกไป นะอย่าว่าแต่มนุษย์จะฟังท่านเลยเทพเทวดา วิญญาณทั้งหลายเขาก็อยากรับฟังหลักธรรมของพระพุทธองค์เช่นเดียวกัน นั้นครูบาอาจารย์ท่านพูดจริงๆนะว่าบางทีท่านไปแสดงธรรมเนี่ยท่านก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีวิญญาณมากมายมาฟังธรรมท่านอยู่ เพราะนั้น ก็ให้กำลังใจกับหลวงพี่ว่าอย่าได้ท้อแท้นะในการเผยแผ่หลักธรรม นะ เราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเหมือนอย่างที่ คุณหมอท่านหนึ่งเนี่ยโอ้โหท่านพูดประทับใจมากท่านบอกว่าถึงแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อยในการ ไปรักษาคนไข้ในแต่ละวันเนี่ย แต่ว่า ท่านตั้งจิตไว้เลยว่า ท่านไปทำงานเนี่ยเพื่อสร้างบุญกุศล นะเพราะการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นั้นเนี่ยมันเป็นบุญเป็นกุศล นะเป็นบุญเป็นกุศล ที่ ประมาณค่าไม่ได้นะ ช่วยให้เพื่อนมนุษย์ได้พ้นจากโรคภัยพ้นจากความทุกข์ทรมานของการเจ็บป่วยเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ความหลากหลายของชีวิตในแต่ละอาชีพ นะ เช่นนาข้าวผืนนี้นะก็เป็น ส่วนหนึ่งของสังคมที่ ชาวนา ได้ปลูกข้าวให้เรารับประทานแล้วข้าวนี้ก็ยังเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเนาะ เอาไปหุงเป็นข้าวสวยก็ได้ไปทำเป็นข้าวตังก็ได้ ไปทำเป็นโจ๊กก็ได้ ไปทำเป็นขนมจีนก็ได้ โอ้ทำอะไรได้สารพัด เหมือนกับชีวิตที่มันมีความหลากหลายนะหลากหลายเพราะนั้นขอให้เราได้มี ความเข้าใจในชีวิตว่าชีวิตมันมีความหลากหลายมนุษย์แต่ละคนก็ มีจิตใจมีความหลากหลายมีจิตใจความรู้สึกทัศนคติอะไรที่แตกต่างกันความชอบที่ไม่เหมือนกัน นะเพราะนั้นเราจะไปให้แต่ละคนนั้นมีความคิดความชอบเหมือนกับเรา นะ ไม่ได้ เพราะแต่ละคนมีความผิดแผกแตกต่าง แม้แต่พี่น้องในท้องเดียวกัน ก็ยังมีนิสัยที่ผิดแผกแตกต่างกันแม้แต่ฝาแฝดหน้าตาเหมือนกันนะ แต่ก็ ก็ยังไม่เหมือนกันอยู่ดีอะเมื่อ เมื่อเมื่อได้ พบได้เห็นไปนานๆ นาข้าวนี้ ต้องมีความภาคเพียรนะที่จะไถหว่านเก็บเกี่ยวเป็นเมล็ดข้าวได้ ต้อง เอ่อมีความเสียหายบ้างจาก นกจากหนูนะที่มา กินเมล็ดข้าวอะไรต่างๆเหล่านี้ นะก็ต้องเป็นความภาคเพียรที่จะดูแล ถือได้ว่าชาวนานั้นนะก็มีความเสียสละ นะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะ ทำอาหารให้เรารับประทานแต่ว่าผลตอบแทนเขาก็มหาศาลเนาะ อย่างชาวนาแถวมีนบุรีเนี่ย นะโอ้ลูกหลานสบายเลยนะ ลูกหลานสบายเลย ลูกหลานขายนาทิ้งสี่ร้อยล้านบาทอะ รุ่นปู่รุ่นย่าเหนื่อยกันมาโอ้โหแต่ว่ารุ่นหลานรุ่นเหลนนี่โอ้โห เพราะที่แถวนั้น ราคาสูงมากนะไร่หนึ่งหลายล้านแถวมีนบุรีแถวนู้นนะนะเยอะ นั่นนี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นนี่แหละคือ <coughs> เล็กๆน้อยๆแห่งหลักธรรมที่เราได้คุยกันในวันนี้นะในท่ามกลางธรรมชาติที่ สำนักปฏิบัติธรรมทุ่งข้าวหอมที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งหลวงพี่ก็จะได้มาอยู่ พูดคุยกับครูบาอาจารย์รับฟังหลักธรรมประมาณสักสามวันแล้วก็จะเดินทาง ต่อไป อบรมกับ พระอาจารย์อีกสามท่านที่ อำเภอปักธงชัย จากนั้นวันที่สิบห้าถึงสิบเก้า นะก็จะเดินทางไปที่รังสิตคลองสิบสองนะ ไปพบกับครูบาอาจารย์อีกสำนักหนึ่งนะเพื่อ นำข้อคิดข้อธรรมนะเพื่อจะได้มาเป็นประโยชน์เป็นวัตถุดิบ นะกับพวกเราทั้งหลาย นะ ก็ วันนี้ ก็ ขอ ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะด้วย หลักธรรมถึงความรักความกตัญญูของ แม่ที่มีต่อลูกและของลูกที่มีต่อแม่ ความเสียสละ <coughs> ของคุณหมอหรือแม้แต่ของคุณครู หรือใครก็ตามที่ทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่ง ว่าเราจะอุทิศชีวิตนี้เพื่อ ความสุขของประชาชนที่คุณหมอจะอุทิศ ความ เหน็ดเหนื่อยเพื่อความผาสุกของคนไข้คุณครู จะอุทิศ กายใจเพื่อ ความรู้เพื่ออนาคตของลูกศิษย์ พ่อแม่ก็จะอุทิศเพื่อความสุขความเจริญของลูก ลูกก็จะทำ สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อ ความสบายใจความสุขของแม่ นะข้าราชการก็จะทำหน้าที่เพื่ออำนวยประโยชน์ นะความสะดวกสบายให้กับประชาชนเหล่านี้เป็นต้นนี่คือความช่วยเหลือเกื้อกูลของธรรมชาติเพราะว่า ทุกสิ่ง นะ ย่อมมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งมนุษย์ต่อมนุษย์หรือมนุษย์ต่อธรรมชาติหรือธรรมชาติต่อมนุษย์เหล่านี้เป็นต้น นะก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้พวกเรามีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดไปแล้ว หากหลวงพี่มีข้อหลักข้อธรรมอะไรในสถานที่ต่างๆก็จะมาเผยแผ่ ไว้เป็นหลักฐานนะเพื่อจะได้เป็นประโยชน์อะไรกับพวกเราได้บ้างนะเจริญพร